ชีวิตมันราบรื่นเกินไป ไม่รู้ว่าหน้าตาน้องเป็นยังไง
ไปต่างประเทศครั้งแรกในชีวิต
ถึงสนามบินแล้วค่ะทุกคน นัดเจอกันที่ป้าย เอ็ม คนไหนล่ะเนี่ย <laughs> อาเซเว่น
เซเว่นไหนก่อนมีสองที่
เอามีสองที่ด้วย <laughs> วันนี้ก็จะได้เจอกันไหม
เจอแล้วหนูนากับน้องเอ
ชีวิตมันราบรื่นเกินไปอินกันหมดแล้ว แต่คือฉันยังไม่เช็คอิน
ผู้จัดการ
อันนี้อีกคนหนึ่งนะ
มาแล้วจ้าใหญ่ตัวดีอกหักก็เลยมาช้า
ค่ะอยู่กับ
ขาไปนะคะเรานั่งเครื่องบินของ Greater Bay Airlines นะคะ ทางสายการบินก็จะให้ขนมมาสองอัน และเราก็หลับไปหนึ่งตื่น ทีนี้เราก็ผ่านตมแล้วค่ะ การมาครั้งแรกของเราตมเขาไม่ถามอะไรเราเลย
จากนั้นเราก็เดินไปที่ เอ สิบสาม เพื่อเดินไปเอาบัตร Octopus นะคะ เป็นบัตรสำหรับการเดินทางในฮ่องกง ได้บัตรมาแล้วค่ะทุกคน ทีนี้เราก็ไปรอรถบัสกันจ้า
ขึ้นรถบัสมาแล้วค่ะ รถบัสมีสองชั้นนะคะ เรานั่งชั้นล่างค่ะ ก็นั่งชมวิวไป
ถึงเวลาลงแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ลงที่สถานีข้างบนนี้เลย ต่อไปก็เป็นการหาที่พักค่ะ จุดพีคคือตรงนี้ค่ะทุกคนเราหาที่พักไม่เจอ ทีนี้เราก็เข้ามาในซอยนี้ค่ะ ก็เข้ามาแบบสุ่มๆเธอ เจอลิฟต์แล้วไงเอ่ย ก็เข้าไปดิ ไม่มีชั้นที่เราจะไปเว้ย
พอลงมาก็ขึ้นบันไดไปเรื่อย ทีนี้เราก็ขึ้นไปชั้นห้าเจอ เจ้าของมารับเลยค่ะทุกคน พอเก็บของเสร็จแล้วก็มาเดินที่ Temple Street นะคะ หาอะไรกินค่ะ เราก็เลือกร้านนี้เลยนะคะ เป็น local มากๆ จากนั้นก็ต่อด้วยเบียร์ค่ะ เบียร์คราฟฮ่องกงอร่อยมากทุกคน เราไปกันต่อนะคะ อีกสถานีเป็นซิมซาจุยนะคะ แกแล้วฉันขึ้นผิดฝั่งอ่ะ เลยไปสองสถานีทีนี้ก็สลับฝั่งนะคะ ก็ได้เจอเพื่อนแล้วค่ะ แล้วก็กินเบียร์คราฟเหมือนเดิม ชนแก้วกันไปหนึ่งกลุ่มนะคะ พอกินเสร็จนะคะ เราก็แยกย้ายกันกลับค่ะ ก่อนกลับก็ขออนุญาตแวะเซเว่นก่อน และนี่ก็คือบรรยากาศฮ่องกงซิมซาจุยเซเว่นของฮ่องกงนะคะ ก็คล้ายๆ feel บ้านเราเลยนะคะ ขากลับก็ไม่วายค่ะ อีก สิบห้า นาทีรถไฟใต้ดินปิดค่ะ ต่อด้วยหาที่พักไม่เจอเลยค่ะ คอนเทนต์วิ่งเข้าหาสุดๆเลยค่ะทุกคน และนี่ก็คือฮ่องกงหนึ่งวันของเรานะคะ ไปนอนก่อนค่ะ